จะเว้าหยังเมื่อกี้น่ะ
ฮะ
สบายดียามดึกพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องยำหู
ยำหรือว่ายำมะละกอ
พี่น้องแขกพี่น้อง
แขกหลายอยู่
กับเวลาประมาณ หาหกคนนี่แหละ หาคนนี่แหละ
ประมาณ ประมาณ
สิบกว่าคนจ่อย
สิบกว่าคน
คิดว่า
อยู่ว่านั่นน่ะลุง
ประมาณสิบกว่าคนพี่น้อง
จุ่มหนึ่งก็ยังกายเลยเนาะลุง
เพิ่นไปตอนน่ะ
ฮะ
เพิ่นไปตอนน่ะเห็นหาหกคนเลยบ่ทันไปอีก
มีสิบกว่าคนพี่น้องมื้อนี้อัน
ชาติทางห้าวนะ
แม่น
สบายดีบ่ลุง
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
มีอยู่สิบกว่าคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ป้าสนั่นป้า
ยังเข้า
ถือว่าบางตาอีหลีมื้อนี้เนาะ
อืม
บางตาแฮง
บางน้ำเย็นเนาะ
เย็นบ่
อืม
เย็นคือยังส่งเสื้อขาสั้นซะ
เย็นแต่ครับไปห้องน้ำ
ย้อนอันใส่ส่งเสือขาสั้นนี่แล้วมันยังเย็นน่ะลุง
แต่ บ่แต่ว่าห้องน้ำมันเย็นนะ
บ่
อืม
เจ้า เจ้าลงมานะเจ้าบ่ได้ย้านบ่เจ้าย่างลงมาน่ะ
เอาแต่พายหาคำส่ง
ให้ไผมาส่งนะ
เข้ามาส่ง
เคย
ให้น้องเคยมาส่ง
อืม
มาส่งฮอดไสน่ะ
ตีทางเตียไปแล้ว
ป๊าด ขี่รถลงมาส่งน่ะ
อืม
ป๊าด ย้านหยังอะน่ะ
พี่อะ
<laughs> เจ้าเคยเห็นบ่
บ่เคยเห็นย่าน
ก็เรื่องเขาห้องน้ำด้วยซะจ้อย
อืม
ฮะ
เว้าเรื่องเข้าห้องน้ำดู
ว่าถ้าหน้าก็สิปุกสิปุกเคยหลายแล้ว
หรือว่าจะเข้า
หมู่เนาะย่าน
แม่นบ่ว่าไม่ว่าไม่
ห้องน้ำตรงไหนนะ
บ่นะคือว่าตอนน่ะเข้าไปก็ย่างดังก็บ่ได้ ย้านมันได้ยิน
เออจะได้ยินน่ะเนาะห้อย
เจ้าเจ้าได้ได้ก็ย่างย่างไงก็
บ่ ย่างคอยเข้าไป
ครับ
เข้าไปเลี้ยวหน้าได้แล้วย่าน
ตัวนี้เลยอยากว่าคือเรา
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
ห้อยย่านเลย
ว่าอยากไป
เป็นหยังคือเข้าไป
ปวดเหยียย่านย่านไปหน่อย
โอ้สิเข้าเฮ็ดหยังก็เหี่ยวแล้วแถวเดินน่ะ
ฮะ
แถวเดินก็เหี่ยวโลดแหล้ว
โอ้ย บ่เคยเห็น
เออ เดี๋ยวเจ้าก็นอนกับอันสาวเอื้อยนี่
อีหยังนางเมื่อคืนจักแม่นางนอนอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่แจพู้นกับข้อย ตื่นมาบ่เห็นข้อยพัดย้านว่าสิแล่น
นางระแวงจักนางระแวงอีหยัง
ตกลงย้านคนหรือย้านผีเดี๋ยวนี้
ดีแล้วนี่มันย่านใช่ก็มันบ่
ที่
เออ
ขึ้นที่
ย้านผีพี่น้อง
ที่โอ้โหเหิมนะ
บักหุ่งสุกเนาะ
อืมบ่จ้าอยู่นี่
เอาโลดมันจั่งหวาน
บ่เขาแบบว่าเราเคยหยอกที่ป้านะเราเคยหยอกเขา เคยหยอกเฮากันเนาะ
เออ เจ้าย้านอันผีแม่ใหญ่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยเราก็บ่แม่นสินะ
ยักกระจอยยักกระจอยเนาะ
แม่นสิไปเยาะเออ
ใช่ ญาติมัน
อืมสาวจ่อยย้าน
ตา
ผียายพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs>
ลอง
งอกปั๊บโลด
หมวกปาก
ลองมึงจะเจอ
แต่คนเดียวนี่แล่นได้บ่นี่
โอ้ย
ว่าแต่เพื่อนสิป้านี่เรื่องแล้ว
โอ้จักว่าแล่นหรือบ่เนาะ
ลองมึงจะเจอแบบนั้นนี่
ยันโหดทั้งทั้งลุมโหดบ่จัก
เออ กันคนเดียวนี่ฮ้าย
คืองอกไว้เนี่ยจะเจอ
ญาติได้เออ
แล้วมึงนะ
เฮ็ดแหลเจ้า ป้าเฮือนเจ้า
ยอดซ้ำยอดซ้ำมึงแลน
เจ้าคนตายญาติญาติอย่างนึง
จะเจอ
เออ จัก จักมื้อจั่งสิเซาย้าน
หัวจะแจกแล้วแล้ว
คันแจกแย่งเราเช่าบ่
ฮะ
คันแจกแล้วเราเช่าย้านบ่
เออมันอุ่นแน่
เออคันแจกแล้วมื้อนี้แหละลงไปหาย่างโลดเด้อแถวลุ่มน่ะ
แล้วมันไป
<laughs> บ่ได้แจกเลยนะโอ้
บ่แจ้งก็ไปนอนในเฮือนหลังนั้นน่ะ
ได้ยินได้ยินเสียงกัน
ตัวนั้น
โต๊ะขยับก็เหลียวปึ๊บ
ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวตัวนี้
ฮะ
ตัวตัวนี้
โอ้
ไปไหม
ไปนอนอยู่เฮือนหลังนั้นพุ่นเจ้าน่ะ เฮือนลุมพุ
ไม่ใช่
อ้าวเขาเขาเฮ็ดเฮือนไว้เจ้าได้นานน่ะ
หมดเลย
ในป่าน่ะบ่
ไม่เห็นลุง
บ่กล้าไปนอนบ่ซะจ่อย
อ่า โอ้ยสมือสมือยังมาได้นะ
คัน คันเขาจ้างกันคืนละห้าพันเจ้าสิไปอยู่
โอ้ยมา ไป
ห้าพันบาทได
นะบ้านะ
ห้าพันบาทก็บ่เอา
ญาติมาเอา
คันเขาซื้อรถจักรให้คันหนึ่งเด้
ฮะ
คันเขาซื้อรถจักรให้คันหนึ่ง
มาเอา
โอ้ โห
ไอ้วิโก้เลย
มาเอาอีก
โอ้โห
โอ้พี่น้อง
ยอมเสี่ยงยอมเสี่ยงได้
อี อิหยังก็บ่เอาพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยย้านแรง
ผู้ชายเด้
ธรรมชาติเอา
ว้า
จำจำพีมาเอา
โอ้ ย้านปานนั้นบ่สาวจ่อยเขาซื้อรถวีโก้ให้ก็บ่เอาเลย
หลาย ญาติพี่น้อง
บ่ผู้ชายผับบ่ยะ
เพราะว่าเกี่ยวเขานั่นนี่คือใกล้กันอยู่เสียกับชาวโพสี
ฮะ
ป๊าดโธ่พี่น้อง
เป็นตามตัว
อ้าวภาษาโตนะ
ลายเจ้า
สวัสดีลูกนะฮะ
เจ้านั่นแหละว่าสิมักฮักกันสิเอากัน
อ้าวภาษาสีหลักโต
อืม
โอ้ยแค่นั้นจะเป็นเฮียเจ้าของว่าการสมุนเนาะ มันจะไปอยู่กับเว้นครับจะปลาเฮียไปอยู่กับเขาแล้ว อะไร
อิหยังนะคันนั้น
มันไม่เหิม
แม่นเรือนเจ้าของเนาะสิปะเรือน
แม่นยาน
มันหุ่มไม่เหิมมันหวาน
ฮะ
หุ่มเหิม
ยากใจเป็นยัง
อืม พันเห็นอันพันเห็นอยู่
อืมบ่เคยพันเถื่อนอนนอนนี่ก็บ่เคยพันได้
อืม สิลงมาอยู่พี้เลยแต่ว่าบัดนี้
บอกแล้วเรื่องงานเขาถึง
เออ
ลงมาก็สิล็อกประตูไว้เพิ่นออกบ่ได้นะ
เมื่อแล้ว
เลิกงานก็สิเมือพู้นว่าพี่น้อง
อ่า บ่มีอยากเฮ็ดแต่พี่น้อง แบบน้ำหน้าผมแล้ว
น้ำใหม่น้ำนา
อืม
การสมมุติให้เจ้านอน
มันสิอึดหยังเวียกสิพาปลูกหมากแตงโมอยู่
โอ้ต้องหัวแล้วแล้วนะอืมเจ็บแล้วแล้ว โอ้
แล้วนี่นะมันก็บ่แล้วเทื่อแล้วก็แล้วเขานั่นแล้วอยู่
อิหยังเอ่ย
แล้วเขาแล้วนำหมดแล้วเหรอ
ล้างแล้วบ่ใส่จ่อยมือน่ะ
คือบัน ฮะ
ล้างแล้วมือน่ะ
อีจ้อยมันเข้าห้องน้ำมึงล้างนะมือน่ะ
ล่างแล้ว
ยังบ่ทันได้
คือจะ
โอ๊ย
ล้าง
มาเหี่ยวคือจะมาเหี่ยวกับบ่ให้มันตกพื้นนะมือตกเนี่ยอย่า
ยัง
ล่าง
ผี
บ่ทันได้ล้าง
ล่างแล้วล่างใส่นะ
ยังยัง
ไล่
อันไปเล่าสุพังและมึงก็เล่าดิ
ฮะ
อันเขาห้องน้ำกระจอกเขาเวลาเหี่ยวก็เอามือตบเมียนอย่ามันดังอย่างพี่ได้ยินค่ะพวกดังภาพก็สิได้ยินนี่แหละ
อีหลี
มึงดูน่ะพี่น้องอีหลีมันว่าน่ะ
เอามือตัวก่อนว่าจะจ่อย
ว่า
มือเบื้องได้ตรงนะ
ฮะ
มือเบื้องได้ตรงเหี่ยวน่ะ
ว่านี่แล้ว
แล้วล้างแล้ว
ล่างแล้ว
ไปกันไล่ไป
กูบ่กินแต่บ่หุงเลยนี่ ล่างก็บ่ออก
โอ้ยย้านบ่กินอยู่ข้อยล่าก็ได้ เบิ่งแล้วสิให้สาวจ่อยกินกับบ่าวมิตรบ่าวลุง
ย้ำอีแม่สิ
เอากินข้าว
ย่าน
ย้านพี่
อิ่มแล้ว
ย่านนะ
น้องความย้านนะ
ว่างั้นนี่
ลอยเด้ขนาด
ขนาดเข้าห้องน้ำเวลาฉี่ยังเอามือโต่ง ย้านมันเสียงดัง
อย่ามันดัง
ย้านผี
ถ้า
เขา
ได้ยิน
สิอยากจะเสือโคตรเนาะ
เขาห้องน้ำแล้วก็คาดเขาจอบจอบเขายันดัง
โอ้ย
คือบ่ให้ผู้บ่าวไปเฝ้า
บ๊ายบาย
เขาไปเคาะพาของน้ำ
กูก็
<laughs> พอดีได้จิเลตามพาเลย
กูก็เงิดกู ก็ฟังบักเฮิงได้ว่ามันเว้าอีสังตั้งแต่มันจอบเขาจอบเขายันพี่ได้ยินเอา มันมันสิหลอกมันนั่นมันบ่จำเป็นต้องจอบหรือบ่จอบหรือผิดใจ
โอ้ยเนาะตอน
จ่อไปแล้วแห้งเป็นตะยาน
บ่าวมิตรแล้วตอนนั้นเราไปเข้านะ
เออ
ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ล็อกล็อกแล้วแล้วบ่ไปเฮ็ดที่เคาะประตูตึ
อืม
เออ
มๆย้านเหี่ยวฮ้านห้องน้ำอยู่
ขอบคุณนะฮะสุภาพกันย่างออกข้างใหม่เนาะเอาจากออกมาส่องฮะกันแหลนนะบัด
แม่นปะ
<laughs>
ถ่ายคลิปเพิ่นเมียนนี่นะเราก็อยู่มืด
ว่าขับไปข้างหน้าเดี๋ยวนะแล้วก็ย่าง
ไปทาแป้งขาวเลยปะ <laughs> ทาแป้งขาวแล้วก็เยื่องไพ่เลย
คือแค่สิ
ๆใช่ใช่ลูก
บ่คิดว่าเจ้าสิย้านเนาะบัดผู้ชายผัดบ่ย้านเนาะ
<laughs> ถ้าจอดยากไงทางหลังเออ
ค่ะอย่าถือตีนมัน
<laughs>
จะแขวมันสิมึงเปล่ม
บัดผู้ชายผัดบ่ย้าน
เออ
บัดแนวผู้เกิดมาบ่เคยเห็นผัดย้าน
แล้วบอกมันว่ามึง
ย่านนะ
พี่มึงน่ะบ่ย้านบ่ย้านมันพี่น่ะย้านมึง
บ่แต่ว่าคนเกิดกลางคืนเกิดกลางเว้นเนาะ
อืมมันจะย้านย้านพี่เบย
เกิดกลางเว้นบ่ย่านผี
อืม
คันเกิดกลางคืนน่ะบ่ย้านบ่
อืม
การเบิด
อ้าว
แต่ก็จะได้
ตอนแรกบอกเกิดกลางคืนบ่ย้าน
ไม่เข้าใจค่ะมึงพูดเลย
มาเอาไปเอามาบัดย้านหมดว่าซั่นโอ้
แล้วไปซองอยากหน่อย
เออ
ไปคืนกับญาติกันกับญาติ
กลางคืนก็ย้านกลางวันก็ย้าน อืมจักย้านบ่ย้านเนาะเขาซื้อวีโก้ให้ยังบ่เอา
ว่าบ่เอา
ความย้านผีนะ
ญาติ บ่ไหว
ข้อยนี่ย้านก็สิอดเอาแหละคืนหนึ่ง
วายบ่ไหว
ตื่นมาพัดได้วีโก้ขี่เนาะเฮ้ย
แม่ผมจักสามสี่คืนนี่ความบัวความห่าง
เปิดเปิดอันเพลงดังๆโลดบ่ให้มันได้ยินหยัง
แม่น
คือเบิ่งเนาะเขาจะเห็นผีเขามาให้แล่นถ้าแล่นโชว์เลยตาเลยนะ
แล้วเจ้าสิแล่นอยู่คันเจ้าเห็น
ว่าว่าแล่นแค่หมดแล้ว
เออ
เห็นพี่เขามาให้แล่นว่ายืน
เออเป็นหยังคือบ่ให้แล่น
ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เขาไหว้พัง
ข้อยเคยเห็นอยู่ในผีจักปีเนี่ย
อืม น่ะเห็นบ่
มันลอย มันลอยเลยท่วงมันเลยมันไหล
มันไล่ไผ
เฮงบ่ให้แล่นเฮงถ้าเฮาแล่นเฮาสิโซ
มันไหลลานนี่แหละ
เออผีมันเป็นอะไรอะน่ะ
เลยเขาว่า
จัก
สิโซเลย
ผีโพงหรือผีหยัง
ผีโพง
เฮาน่ะก็เคยเห็นผีน่ะเฮาขี่รถไปแล้วเห็น
แต่มันอยู่
เห็นอยู่ไสเฮ้ย
พี่บะ
แต่ตัวน่ะเห็นอีหลีบ่เฮ้ย
เห็นอีหลีนะ
เห็นแล้วมันมันไล่ตัวนี้
ท่วงมัน
ขอโทษอย่า
เออธงว่าผีผีบ่
นี่ตอนตอนแรกว่าบ่หินกาวเลยไฟบ่หินกาวว่ะ
ที่เกี่ยวให้กะลายของมันที่เพื่อง
อ๋อ
ท่วงว่าเห็น
อยู่กับพุ่นบ่
เห็น
มันมันไล่ในทางดำเลย
จีนได้เนี่ย
ทางดงควง
เออ
ทางลงโค้งทางอันเขานั่นแล้ววะ ทางเขามันลงกรุง
ตาม ไอ้มองทางโค้งเลยลงทางลงพีวิชาก่อน
แล้ว โอ้ทางลงผีภาษาอีก
เออขนาดนั้น
บิดรถจำเลย
แม่นไปกับเขาสี่คน
กลางคืนบ่
แม่น
อืม เป็นแสงอยู่
โอ้ยเป็นเองนะเนาะคิดว่าไฟบ่หินกาว
เออ เออ
เพลงอยู่ใส่ซัว
บัดที่แท้มันไหล ไหลไปทางนั้น
เพลงอยู่แค่น่ะทั้งกูได้
แต่ปีแล้ว
ที่แล้วเนี่ย
เรื่องอะไร
แม่น
อยู่ใส่
อยู่บ่หินกาว
โอ้ยกาวในนี้
ทางเขาดงควง
อืมอืม
บ้านดงควง
ไล่ไพ่น่ะ
ในร้านนะ
ไล่มึงนะ
แม่น
แซงกับซื้อบ่
จักแซงคือหยังบ่จักท่วงมันแล้วมันไหล
ก็คืนนี่
เออ
แม่น
มันทันตัวอยู่
ท่านนะ
มันคันทันตัวคือบ่ตายจ้ะ
บ่มัน เคียงข้างไว้นะ
เฮียงข้างกันอีก
แม่น
ตัวไปยังก็คืนน่ะ
โอ้
ไปงาน แก่เขา
เออแต่ย้านเนาะ คันเราเห็นเราสิมาทุนยิง
<laughs>
โอ้ยนี่แหกหลายเจ้าเลย
เฮาจะทิ่มหมัวนี่
ก็ยิง ทีมยังนะ
<laughs> มันจะทิ่มหมัว
ทีมหมวก
แม่น
เออเอาหมวกให้มันแล้วมันเศร้าบ่
บ่มันเหี้ย มันเหี้ย
โอ้
โอ้ยเนาะ
หากทางเส้นน่ะเป็นตาย้านได้ทางเส้นนั้น
แม่น
อะไร
ทางเขา
มันป่ากว้างเนาะ
แม่นลูก
เพราะว่าทางทางนะเพิ่นสิสุดป่านะโอ้ยบักไกล
ปลา
แม่น
ๆมันบ่ค่อยมีบ้านคนปานใด
ปลายังกระดกกระเดียแท้
ถ้าจะจอยไปนะเว้ยยัน ยังบ่กล้าเขา ตีปากพังเขาพี่อยู่
อ้ำคือมันก็เป็นเฮือนบ่แม่นติทางกัน
ว่าอยู่
มีแต่ป่า
เฮือน เฮือน
บ่เคยละ
ในซ้ายเฮือน
ในทางเขาเนาะ
บ้าน น้อยเดียวหนึ่งไกลน่ะมีแต่ป่า
ของลัง
แต่บ้านบ่ใหญ่เนาะ
ขึ้นไปขึ้นมาย้านฮอดเสือฮอดหยังพู้น
โอ้ย
ป่ามันกว้างอีหลีเนาะ
อืม
อืม
มันกว้างสไลป่านะ
ฮ้อยแต่นี่จนฮอดปากซองพู้นแหละ มีแต่ป่า เจ้ากล้าไปอยู่บ่
บ่ ถ้ายัง มาไปเด้ไปมันมันมีทางสองข้างเด้ นะโคกบ่
อืม
ฮะ
อืม
อืม
เออไปโซนว่าโอ้ยตอนไหน
เฮาก็ไปเนาะเฮาเลย
ไปคอยไปคนเดียวได้
มันทางทางแป๊บทางโอ้ยเจ้าไปจากเรียบเบิ่งซ้ำ
คอยไปคนเดียวใช่ใช่จ่อย
อืม
มา
บ่ายโมงสองโมง
ข้าม กินซาลายเขานะอันตรายนะเขา
ขอไปผู้เดียวเฉยนี่
โอ้ย
ไปตะกี้ข้างๆนั่นไปช่องคนไฟแดงมูนๆเขาจุดตีพี
เออ
กลางคืน
มือใหม่นี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เดินทาง
ลีลูกมัน
ก็ใหม่ๆแล้วยังแดงหุ่นๆอยู่เนาะ
โดย
อ่าเธอ
ไปเฉยกันเลย
ในโรงเรียนเขาน่ะ
อยู่บ้านยังเอ่ย
เดี๋ยวพังนะฮะ
ลาโค
ในในโรงเรียนในสามแยกกันเด้
พังไก่ฮะ
อืม
อืม
อืม จุดใหม่ประเสริฐแล้วเว้ย
อืมคือย่านนี้ที
บ้านหลังโคกเนาะบางคนเขาบ่กล้าออกมาซ้ำในหันนะ
เออเลยแล้ว
ทางนี้น่ะไปเฉยทางนี้
แสดงว่ามันเข็ดน้อยเนาะ
แม่แต่ทางนี้น่ะไปเฉยบ่รู้จักเด้
รถพาดเจือนะแหละเขาว่ามันหลอกเราเลยเขา เห็ดเห็ดแบบเป็นหมูเป็นมาขนาดว่าแลตามกฎว่า เห็ดพอเขา
แต่ว่าเราผู้บ่เคยนะบ่เคยย้านดอกเพราะเราบ่รู้จักเนาะ
แม่ถ้าบ่
นี่
ว่ามันมีหม้องใดคันหมูมาแล่นก็เราก็คิดว่าหมูมาแต่เขาผู้เคยนะเขาย้านเอ้า
รู้จัก หมูมาธรรมดานี่แหละ
ปาเทียอย่าเลย สุด
ย้านเลยแล้วมันไกล
ถี่เดียวอ้าถี่เลยถ่ายแป้หนทางโลด
บ่
อ่ะ
เออ
กาแฟเฮ้ย
ใช่ทายก็เลยได้ทายก็ได้
เออ
เห็นตัวท้าย
ย้านปะน่ะ
ว่า ไปเดียว
อืม
ไปเลยเห็นแต่เดียวท่ายัง ใกล้แค่ว่าเออ
บ่ได้
เอามันจะบ่ไกลทางจะเอาลงง่าย
อืม
อืมมันจั่งสบาย
สบาย
เขาบักง่ายดอกเนาะ
กันเจ้าไปกันลงมา
เอานี่ก็ยังไกลทาง
โอ้โฮแต่บ้านเรายังติดทาง
ถ้าใช้ไกลไกลเติบโตสุด
โอ้โฮ
ไกลกันอันเดียวกันกับป้าอันเดียวกันก็เจ้าบ่ได้ทิ้งคือที่เนาะ
เนี่ยไปหนทางโลดอืม ก็เฉลี่ยรีบได้
<laughs>
ทีหนึ่งแล้วไปนะเฮ้ยนะไปหาย่าน ขี่จักรไปทางเอือบล่มเนาะ
กันมีหมู่ไปมันก็ใครแน่อยู่
มาชิ ชิเดินนาแบบมันล่มโอ้ยตะหน่ายตะย่านโอ้ย
อ้าวมันล่มมันก็หนาวตัว
แถมคน โลกของบ่เที่ยวมีแต่สองคัน ไปกันได้โอ้ย
บ่
สิเว้าอิหยัง
ซิวละหนึ่งย่าน
ยามกลางคืนในทางบ้านน้อยเนี่ย
น้อยนะ
ปั๊มน้ำมันน่ะเย็นช่วยๆอยู่อู้
มันน้อยใช่เฮ้ย
มัน ปั๊มน้ำมันใกล้ชิดนี่
เออ
ในข้อยนะ
เย็นช่วยๆ
ในข้อย
ถ้าสิงูงูบ่ได้ทางมันหอม
ๆบัดวิทย์ตัวนั้นไป
ใกล้ใกล้สิฮอดโค้งเลยลุง
เย็นธรรมดาเย็นซื่อๆ
ถ้าสิงูจะไปตามทางผมย่านนั่งล้างหมูโอ้ยหน้าแตกด้วย
สังเกตเบิ่งเออว่าเย็นบ่ได้คือกันเด้อ บ่เย็นก็เย็น
รถสองคันเนาะไปบุญตะนาสักอย่าง
ได้
วันเดียวรถห้ารถพักเพนโอ้ยรถคันเดียวสองคันโอ้ตายละ
พอแล้วบ่อยากเว้าจังได๋สิบ่กล้าไปใช้
ไปไปเสยแล้วโอ้ย นี่ถ้า ถ้าบริวารได้ว่าภายใต้ของว่า บุญบริวารนะว่า
เจ้าจะมาเว้าข้อยสิบ่กล้าเข้าไป
แป้งทางโลด
ไผตายเดี๋ยวนี้
มือใหม่
ไผตายแปลงหนทาง
เอามาติดครัวได้ ทางใหญ่ได้มา ขับไปมา มือใหม่นะกระจูดนะเออ
ไม่ได้บ่ลุง
แป๊บทางไปพอหานไปไป
บ่หันไปอีก ย้านเกินเจ้านี่บัดผู้ชายบ่บ่ย้านย้านบ่ย้านผี
ร้าน
ปานนั้นเที่ยงคืนยังย่างมาผู้เดียวแต่บ้านนั้น บ้านหยังบ่
อืมขอบคุณหลัง
โทรศัพท์ผม
ลาแล้วพี่น้องขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามพ้อกันคลิปหน้าสบายด
สวัสดีปาลุง
ี
ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่ลุงนำเด้อปะลุง
ติดตามรับชมช่องน้องมิตรกันปาลุง
สบายดี